เธอพูดได้นาทาียาให้เวลาให้เวลาเธอพูดนี่กจะไม่มีเธอนะครู่ะคะอ่าสวัสดีค่ะคุณวิบูรณ์คุณวิบูรณ์ใจดีค่ะใจดีมากนะคะแล้วก็คลิปยาวนะคะคลิปยาวสามถึงห้าคลิปนะคะตอนนี้ครูก็จะครีเอเตอร์ไม่ได้จะพยายามอยู่ตอนนี้นะคะก็ห่างๆนะคะห่างๆแล้วตอนเช้านะคะก็ อ๋อแล้วแล้วที่ครูเข้าไปเฉพาะภาพนี้อย่างเดียวเหรอคะถ้าอย่างไรไม่ได้น้องผิดีค่ะน้องภัยอ่ะแสดงต้องมีคนรู้จักกันแล้วเน,นี่ยเนี่ยประไพเนี่ยอ่าแสดงว่าน้องประไพต้องแล้วอาจจะมีดวงตาของเพื่อนมันมันดูอยู่หรืออะไรประมาณนี้คะ่ะแล้วเขาก็ตัดอ้อยไปเขาบอกผ่านสตรีมเฉยเลยนะคะผ่านเด็กชายชนะคนเป็นลูกแฝด ยายสีแฟนเพจนะคะยายสีแฟนเพจสวัสดีนะช่วงนี้เขาคงไลฟ์กันนะนะช่วงนี้นะสวัสดีซันนี่เนี่ยซันนี่มาเล่าให้ฟังสิว่าวันนี้เธอนะคะเพราะว่าน้องมาไม่ถึงตอนที่เราคุยกันนะคะ่าไว้หน่อยสิ หกพันนาทีค่ะลองสอบถามนะคะว่าเขาทำยังไงค่ะถึงได้เยอะขนาดนั้นนะยงตามฝากไว้กับเราอะ่ะเขาตั้งกล้องไว้เลยค่ะเวลาเขาไปกรีดยางอะ่ะเขาก็ไลฟ์สดไปด้วยค่ะอีกคนนึงนะกรีดยางไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยแต่คุณไม่ทําได้เลยค่ะขอบใจมากอยู่หรือไม่ทานะซักผ้าด้วยนะเธอก็นั่งซักไอ,อ้เนี้ยเคยซักเครื่องก็ไม่ต้องซักนะรอบแรก ผลออกมาแล้วก็คือโลบครบจังหวัดเลยค่ะหนึ่งวันหนึ่งวันถ้าถ้าขับอย่างเดียวเนี่ยครบค่ะแต่ถ้าหนึ่งวันแล้วพักไปเรื่อยนะคะก็ต้องประมาณสองวันนึกสังใจยายพุนนซับนะคะคกูก็วนค่ะวนคลิปให้ยายพูนซับนะคะวนก็ไม่ให้วนไม่ให้วนคลิปไม่ค่ะตัวเองทำไม่ได้ค่ะ เดียวไปเลยนะคะถ้ากินผัดก็ผัดอย่างเดียวไปเลยนะคะมุ่งมุ่งจะกินอะไรก็คือกินน,นั้นค่ะเพราะฉะนั้นกูเลี้ยงไม่ยาว <laughs> นึกว่าเข้าบ้านผิดผิดที่ไหนล่ะหน้าตาแบบนี้เห็นไหมนเนี่ยกละอยู่เนี่ยเออเพราะว่าอ่ายายคุณรัพย์แนะนํามานะคะไปไปดูจากผู้ชายคนหนึ่งเขาติดเหลืองแล้วเขาก็โพสต์ภาพนิ่งวันละยี่สิบที สนุกสนานนะคะขอตัวก่อนนะคะแว้มาให้กวามขอบใจมากค่ะยายอีทพากินเจ็ดวันเนาะโอ้โหแต่ครูไม่เอานั่งทำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะนั่งพับผ้าท่าน้นน่นทีค่ะ เก่งมากที่สุดเลยค่ะเก่งมากที่สวัสดีค่ะน้องดาเดี๋ยวทักทายสาวณีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ,น,น,น,คะ,คะน้องสาวณีนะคะเดี๋ยวขอยาบนิ่งอย่าครูเห็นเธอลงแล้วภาพเธอหนึ่งและดอกไม้สองนะคะข่าวหลังเธอลงนะภาพนิ่งหนึ่งตัวเธอเองก็ได้แล้วก็ดอกไม้โอเคเชื่อค่ะโอเคเชื่อค่ะ เชื่อชื่อสี่สามอันไหนสวยนะคะเพื่อดึงดึงดูดเพื่อดึงดูดคนนะคะวิวภาพนี้ของครูเนี่ยจังไม่วันหนึงอครูทากับข้าวแค่อย่างเดียวค่ะถ้าอยู่คนเดียวนะคะครูจะไม่ชอบกินกับข้าวหลายอย่างกาลังใจใช่ไหมคะใครที่อาบน้ําอาบท่าแล้วนะคะสวัสดีค่ะน้องของขวัญเห็นไหมน้องของขวัญมาเป็นคนแรกเลยโอ้ยเอ็นดูกี่กี่นานเท่าไหร่แล้วอะ่ะ อ๋อน้องสมยศสวัสดีครับแบบนี้ค่ะน้องสมยศครูเมื่อตะกี้ผมลงคลิปยาวไปแล้วครับภาพนิ่งยังไม่ได้ลงเลยอะนะคะเก่งมากเด็กชายสมยศก็เป็นลูกศิษย์ครูค่ะเขาเชื่อฟังครูแล้วก็อะไรอีกนะเดี๋ยวต้องมาถามเดี๋ยวถามใหม่ลืมไปแล้วคุณครูเพิ่งสอนคุณครูเพิ่งสอนไปเมื่อเย็นค่ะนะคะให้ลงภาพนิ่ง10-20ภาพนะคะวันนี้ก็ ลบไปหนึ่งพันนะคะก็มาไลฟ์สดอีกช่วงหนึ่งนะคะก็ไม่รู้จะทําอะไรใช่ไหมคะภานิ่งเยครูเห็นเธอลงแล้วธาุเธอหนึ่งแล้วดอกไม้สองนะคะข่าวหลังเธอลงนะภาพนิ่งหนึ่งตัวเธอเองก็ได้แล้วก็ดอกไม้จากครีเอเตอร์ไม่ได้จะพยายามอยู่ตอนนี้นะคะก็ห่างๆนะคะห่างๆแล้วตอนเช้านะคะก็อยากได้หกพันเหมือนเธอบ้างลูกศิษย์ของครูค่ะ วันนี้เวลาขึ้นหกพันาทีสนุกสนานนะคะขอตัวก่อนนะคะแวะมาให้กําลังขอบใจมากค่ะยายอีทพากินไม่รู้จะไปไหนนะคะคืนนี้ครูดูเอาเถอะครับเออจ้าแมจ้าสร้างรายได้นะคะครูมาไลฟ์เพื่อเก็บเวลานะคะสวัสดีค่ะน้องดาปาราินะคะหรือผลสำเร็จ จะได้จะได้คุ้มกับค่าเด็กไหมแค่นั้นแหละค่ะนะคะเดี๋ยวคูหาคนขั้นก่อนหาคนขั้นก่อนอ่าโอเคได้แล้วหาคนมาขั้นได้ได้ทักสามนาทีอ่าเดี๋ยววันนี้ยกินข้าวเสร็จต้องช่วยจะล้างจานนะอ่าวันนี้ใครจะเป็นคนช่วยแม่แลาะดีค่ะทุกคนรอบห้องนะคะ เนี่ยเห็นไหมน้องสมยวงเราไปบ้านกันแป๊บเดียวเนาะครูคงไม่อ่านผิดนะสมยวงนะปุ๊บชดชดชดนะคะอย่างเช่นต้นบอลเนี่ยเวลาเราลงเราก็ต้องดูด้วยไม่ใช่ลงสามภาพตลอดเราก็ดูว่าลงสองสิบหกประมาณแปดพันห้านาทีต่อหนึ่งวันโอ้หมายกอดแวะมาส่งกำลังใจค่ะโทษนะคะทุกคนตั้งแต่ผมออกจากครูมาผมก็เข้าไปหาสาวส แล้วก็ภาพนิ่งดอกอื่นนะคะดอกสเปซส,สปะอ่ะแต่แต่แบบในในท่าที่ต่างกันอะ่ะอีกสามภาพนี่ไลฟ์สดหรือ,อยังคะวันนี้รอบที่แล้วครูทำไว้สองพันหนึ่งร้อยแล้ววันนี้ครูคาดว่าครูคงได้ประมาณสองพันนาทีนะคะแล้วก็ติดลบไปหนึ่งกเลยบอกเออไหนไหนก็ใส่ตัวนี้แล้วก็ ทำไลฟ์สดเลยเผื่อม <Violence> ีใครอะเข้ามาคุยด้วยนะแค่นั้นแหละก็ไอ้นั้นก็ทําได้แต่จะคุ้มค่าเด็นไหมผลผลผลสำริดเดี๋ยวครูกดตรงนี้ก่อนสวัสดีค่ะก่อนอ่าน้องดาสวัสดีค่ะแล้วใครมารับนักเรียนนะเมื่อกี้สิบเก้าจุดสามศูนย์นอครับตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เด็กชายสมยศ10นาทีลงครั้งมาลงไปเลยค่ะนะคะแคปชั่นแล้วก็แฮชแท็กแฮชแทดอกไม้แฮชแท็กธรรมศาสตหน่อยใช่ค่ะขนาดใบไม้ของครูอะใบไม้อะคนยังมาชอบเป็น3 400เป็นห้าตั้งใจจะไลค์นะคะครูทำคอนเทนต์ค่ะใส่หมวกแล้วก็ทำคอนเทนต์มีคุณครูนะคะแนะนำว่าให้ครูทำคอนเทนต์เรื่องที่มีสาระ น้องอประจักษ์มาแนะนำว่าถ้าเรามีดวงตาเราก็ไล์สดมีกันนะคะเราไม่ต้องน้อยนะคะขอบคุณสำหรับห้าดวงตานะคะตอนแรกว่าเออว่าจะกินยาล้วอ่าทิตาภาบอกสวัสดีค่ะคุณธนากรคุณธนากรนี่เก่งมากเลยเน้องถิตาภาเด็กชายนะทำจริงนะไอ R E A L เร a l ความจริงแ real ก็คือแปลว่าวงล้อน่าจะเป็นคลิปสั้นๆของตัวคนนั่นแหละนั่งกินข้าวได้คลิปครูเธอไปดูสิคลิปครูกินข้าวประจำสวัสดีข้าววันนี้เพราะว่าสมมุติว่าเราตั้งใจจะกิน uh, ผัดกะเพราแล้วใช่ไหมเราก็ตั้งหน้าตั้งตากินผัดกะเพราไปเลยค่ะใส่ครกค่ะแพ้ค่ะ <laughs> เห็นไหมธรรมชาติของเราเราไม่ต้องมีอะไรมากค่ะ เราก็เข้ามาทักทายเอาคะแนนกันก่อนตอนนี้ภาพนิ่งรวมนะ่ะเป็นภาพที่ว่าสมมุติเราไปถ่ายเจอกุลาบใช่ไหมเออเราหาภาพเด็ดไว้เลยเด็ดของดอกกุหลาบไว้หนึ่งดีค่ะน้องวันเพนยอดเพชรนะคะเข้ามาแล้วนะคะทักทายสวัสดีอ่ะแล้วก็เลื่อนขึ้นไปอ่านคอมเมนต์ของน้องประจักษ์นะคะมีสองหกหกพันนาทีค่ะลองสอบถามนะคะว่าเขาทํายังไงค่ะถึงได้เยอะขนาดนั้นนะคะอ่าแล้วเราก็พูดไปเนี่ย ชื่นใจนะมีลูกดีช่วยเราทำงานก็แบบนี้แหละครอบอบอบอุ่นนะเห็นสวัสดีค่ะทุกคนยายสีบอกสวัสดีค่ะทุกคนนะคะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาค่ะนะคะเจ็ดสิบค่ะไม่ได้ไล้์สดเลยค่ะลงแต่คลิปอย่างเดียวนะคะตอนนี้ได้ตั้งค่าสร้างรายได้